อ้าวถ่ายแล้วเหรอโอเคครับสวัสดีกันด้วยนะฮะวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในหน้าเดสก์ท็อปของผมนะฮะนะครับหน้าเดสก์ท็อปของผมเป็นไงครับโหรูปคิริโตะนะคิริโตะคิคิริโตะขี้ติดตูดทุย นะวันนี้เนี่ยเราไปอยู่ในหน้าเดสก์ท็อปของผมนะฮะ หน้าเดสก์ท็อปของผมก็จะเป็นรูปคิริโตะอย่างนี้นะฮะ มามาบางคนแปลกใจเอ้ยตรงนี้เปลี่ยนได้ด้วยครับ นะบางคนคงไม่รู้เอ้ยตรงนี้เปลี่ยนได้ด้วย อะไรอย่างนี้นะฮะสำหรับคนที่รู้แล้วก็ ก็ก็ก็รู้ไปดิครับแล้วไงครับ นะให้คุณเข้ามานะอืมอยู่ไหนวะโอ้สำคัญมากๆก็บอกโอ้ ไอ้สัตว์ผิดผิดผิด โอเคครับเข้ามาที่โฟลเดอร์ อ่ะมาแล้วก็จะมีเป็นเว็บให้คุณโหลดอยู่นะ อันนี้อันนี้ก็คือรูปภาพมันจะเปลี่ยนเองนะอ่ามันก็จะมีเป็นอ่าใครอยากได้แบบรูปภาพเปลี่ยนเองอย่างเงี้ยโอ้สุดยอดเลย นะ มา อ่าผมจะสอนแล้วเริ่มจะสอนแล้ว อันดับแรกนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ตัวเว็บไปนะฮะไปโหลดมานะครับโหลดมานี่คือมันจะให้กดปุ่มดาวน์โหลดตรงสีฟ้านะฮะให้คุณคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์นี้ครับ เข้าไปปุ๊บอ่าอันนี้คือผมจะแนะนำถ้าให้ผมแนะนำนะครับให้คุณลงไว้ที่เดสก์ท็อปตรงนี้ครับ ถ้าลงไว้ที่เดสก์ท็อปตรงนี้เนี่ยมันจะหาง่าย มันจะหาง่ายกว่านะฮะ เพราะเวลาพอคุณโหลดเสร็จมันก็จะอยู่หน้าเดสก์ท็อปตรงนี้เลยนะฮะ ก็พอหาเสร็จปุ๊บโอเคครับก็ install ไปครับ install ตามมันไปครับ yes yes stop yes yes ไปครับ อ่าแล้วพอพอ install เสร็จปุ๊บเสร็จแล้วเหรอเอายังนะครับอ่ามันจะได้โฟลเดอร์ตัวนี้มันชื่อว่าโฟลเดอร์ เอ่อ Sword Sword Art Online นะฮะ Sword Art Online Pack นะฮะอ่าพอคลิกเข้าไปปุ๊บโอ้อะไรเนี่ยเออเนี่ยเออโฟลเดอร์เยอะเลยนะครับเนี่ย จะทำไงเดี๋ยว เข้าไอคอนเหรอไม่ใช่นะฮะให้คุณเข้าที่ เอส เอ โอ Team Windows เจ็ด นะฮะ ดับเบิลยู เจ็ด นี่คือย่อมาจาก Windows เจ็ด นะให้คุณคลิกเข้าไปครับคลิกเข้าไปปุ๊บอ่ามีสามโฟลเดอร์จะเข้าโฟลเดอร์ไหนอ่ะ อันนี้คือโฟลเดอร์แถมของเขา นี่คือโฟลเดอร์อะไรวะ ไม่รู้ อีอี ผมก็ใช้แต่เนี้ยครับโอเคครับให้คุณเข้ามาที่โฟลเดอร์นี้นะครับเข้ามาที่นี่ครับ เอส เอ โอ คิริโตะนะฮะเข้ามาจุ๊บเข้ามาที่ patch ก่อนครับ ก็คลิกเข้าไปเลยครับคลิกเข้าไปอ่าจะเจอสองโฟลเดอร์นี้ อะไรครับงงจุงเบยครับมีหกสิบสี่กับแปดสิบหกคืออะไรครับหกสิบสี่คูณหกสิบสี่อ่ามาครับหกสิบสี่ก็คือหกสิบสี่บิตแปดสิบหกน่าจะเป็นสามสิบสองนะฮะ โอเคครับมาให้คุณทำอย่างนี้ครับให้คุณคลิกที่ My Computer ครับคลิกขวานะแล้วก็อ่าอันล่างสุดเลยนะฮะ นะพอคลิกเข้าไปปุ๊บโอเคคุณก็เลื่อนๆลงมาดูเนี่ยมันก็จะมีบอกครับว่าของคุณเนี่ยเป็น Windows อะไรนะฮะของผมจะเป็นหกสิบสี่บิตนะ หกสิบสี่บิตนะเอ้ยบิตกี่บิตนะของคุณนะครับโอเคของผมหกสิบสี่บิตก็ปิดไปครับรู้แล้ว หกสิบสี่ บิต โอเค ผมก็คลิกเข้าไปที่ หกสิบสี่ บิต เอ่อ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วมันบอกอะไรก็ต้องให้ตอบ yes ไปนะครับ มาแล้วมาถึงขั้นตอนนี้ครับ ขั้นตอนนี้อาจจะดูแบบน่าเบื่อไปหน่อยนะฮะ คือขั้นตอนนี้คุณต้องรีเซ็ต เอ้ย คุณต้องปิดเครื่องเปิดใหม่ก่อนนะ อย่าเพิ่งปิด อย่าเพิ่งปิดนะครับ ให้ อ่า คุณพอคุณเข้ามาในโฟลเดอร์นี้ มันจะเป็นอะไรเนี่ย โอ้โห อะไรงง งงจุงเบยครับ อ่า มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ บอกว่าอะไรของคุณเนี่ย มันจะบอก อ่า เนี่ยครับ แล้วตรงเนี้ยเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงที่มันเขียนว่า patch เนี่ยครับ ตรงนี้ครับ เนี่ย แถวหลังเนี่ยครับ แถวหลังเนี่ย ให้คุณปรับให้เป็น yes นะครับ ให้ปรับเป็น yes นะ ข้างบนนะ แถวข้างบนนะครับ ถ้าของใครยังเป็น no อยู่นะ ก็ให้ปรับตรง patch นี้นะ กด patch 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 แล้วมันจะมีโปรแกรมหนึ่งอ่านดีๆนะ มันจะอ่านว่า reset นะ มันจะมีคำหนึ่งอ่านว่า restart นะ อย่าเพิ่งไปตอบ yes นะฮะ เพราะมันจะทำการ restart เครื่องคุณนะฮะ ถ้าจะให้คุ้มก็คือกด patch ให้หมดก่อน ให้ครบก่อน ตอบ ตอบ yes ไปครั้งแรกแล้วตอบ no นะฮะ เอ้ย แต่มันมีบอกให้ reset เครื่องอะไรพวกนี้อย่าพึ่งนะฮะ ถ้าคุณยังกดอันแรกอยู่ ให้คุณกด อ่า มาพอถึงอันสุดท้ายปุ๊บก็ค่อย reset เครื่อง พอ reset reset เครื่องหมดปุ๊บเนี่ย อ่า พอเปิดบทใหม่ กลับมาที่โฟลเดอร์เข้ามาที่นี่ครับ start โอบลา อะไรไม่รู้ เออ แล้วมันจะได้เป็นโฟลเดอร์ตัวนี้ครับ ใครเคยดูของพี่ออยลาเบเกอร์นี่ก็จะรู้นะฮะ นี่คืออะไรนะครับ เงื้อมันนานนะครับของผม อืม นานเกินไปแล้วนะ นานไปแล้ว นานเกินไปแล้ว อืม นานเกินไป นานเกินไปแล้วครับ โอเค ระหว่างที่รอไอ้ตัวนี้นะก็มา มา มาสอนอย่างต่อไปกันเลย อย่างต่อไปก็คือหน้าจอครับตรงนี้อ่ะ บางคนอยากได้แล้ว เอ้ย ทำไงอะโห หน้าจอเปลี่ยนไปนู่นเปลี่ยนไปนี่ได้ด้วย โอ้โห เทพจุงเบยครับ อยากได้จุงเบยนะ ไม่บอกครับ ทุย บอกครับ นะ ก็อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็นตรงนี้นะครับ ก็มา มาสอนตัวต่อ คือคุณอยากได้ อ่ะ เนี่ย เมาส์ก็เปลี่ยนอ่ะ เออ ทำไงครับ ให้คุณก็เข้ามาที่โฟลเดอร์ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ครับ โฟลเดอร์อันหลังสุดเลยนะ อ่า คือของคิริโตะ ที ดับเบิลยู เจ็ด เนี่ย อันนี้คือสุดยอดครับ มันคือสุดยอด มันนวัตกรรมครับ แม่งกันนานเกิน โอเค ช่างมันนะ อันนี้ช่างมันก่อน โปรแกรม โอเค เดี๋ยวผมค่อยใส่นะ แต่ถ้าใส่แล้วมันจะกลายเป็นตรงนี้เป็นรูปดาบครับ ผมไม่รู้มันเป็นไรนะ มา พอคลิกเข้าไปปุ๊บมาจะเจอโฟลเดอร์ตัวเดียวเลย เขียนว่าคิริโตะทีมะอะไรเนี่ย ให้คุณคลิกเข้าไปครับ เลือกภาษาดีๆนะ แล้วก็ตอบโอเคครับ แล้วคุณก็ next แล้วก็ลงลงอะไรไปครับ นะ ลงไปให้เสร็จนะครับ พอลงเสร็จปุ๊บอ่ะ ทำไงต่ออ่ะให้คุณเข้ามาตรงนี้อ่ะนะฮะคลิกขวานะครับคลิกขวาที่โล่งๆครับที่โล่งๆที่คุณยังไม่มีไฟล์เกมพวกนี้ครับให้คลิกขวาแบบจุ๊บ เลือกอันสุดท้ายนะครับ เนี่ยมันก็จะมีเป็นโอ้อะไรเนี่ย นี่คือรูป desktop background คุณนะฮะคุณสามารถเปลี่ยน desktop background ได้โอ้เยอะแยะตะแปะขึ้นลงแล้วเนี่ย เนี่ยใครอยากได้นี่ก็เอาไป นะฮะ เนี่ยแล้วให้คุณเลื่อนลงมาข้างล่างครับ สำหรับบางทีมันจะอยู่ข้างบนเนาะมันจะเป็นรูปคิรุโตะเงี้ยมันจะเขียนชื่อโฟลเดอร์ว่าคิรุโตะครับเวลาคุณคลิกไปยัง แล้วเสร็จนี้พอคุณกดปุ๊บคุณก็ต้องรอนิดนึงนะฮะเพราะมันจะทำการประมวลผลรูปหน้าจอคุณนะฮะ ว่าจะยาวเท่าไหร่อะไรพวกนี้นะก็ใครสำหรับใครที่ทำครั้งแรกก็จะช้านิดนึงก็ไม่เป็นไรเนาะผมไม่เป็นไรนะ <coughs> อ่ามามันก็จะเปลี่ยนรูปโอ้โหหน้าจงหน้าจออะไรคุณ ยังไงโอ้เป็นตรงนี้จริงๆเป็นสีฟ้านี่นะโอ้สีดำแล้วเนี่ยโอ้ดีจุงเบยครับ ผมชอบอะ นี่นะโอ้เยอะแยะครับเยอะแยะเยอะแยะเยอะนะโอ้เยอะแยะไปเบย อืมเยี่ยมไปเบยนะ เยี่ยมไปเบยอ่ะครับโอเคนะฮะ มาครับก็ คงจะเสร็จกันแล้วเนาะ ครับคลิปนี้ก็โอ้ได้เจ็ดนาทีก็นะเยอะแล้วเนาะครับ ก็โอเคครับขอ see you again tomorrow ครับอืมไม่ได้เจอกันนานเลยเนี่ยจบคลิปกันด้วยเจ็ดนาทีเนี่ยนะโอ้โหขอจูบทีนึงครับอืมอืมทุยโอเคนะครับโอ้คลิปนี้คงหลิงหมูอังอังอังอืมอืมโอเคครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับโอเค see you again tomorrow ครับ อ่ะผมลืมบอกนะครับ Windows เจ็ดนะใช้ได้แค่ Windows เจ็ดนะ Windows เอ็กซ์ พี Windows แปด Vita อะไรพวกนี้ไม่รู้นะอันนี้ยังไม่รู้นะ โอเคครับไปครับกด stop แปะอ้าวเฮ้ยยังไม่ได้กดด้วยว่า เอาเมาส์สปินไล่เอากูโอ้ย